มาหลบอยู่ข้างหลัง
เขาบอกว่าสูงสูงมันจะดูผอม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยได้เลิกนะฮะถ่าย Socialcam อีกครั้งนะฮะ นะ ก็ พอดีนะครับไปหาเรื่องนะฮะวันนี้เนี่ยไป ไปไปไปห้องไปห้องใหม่ที่รัชดามานะครับเพราะว่ากำลังจะเข้าไปทำงานกับกาลิน่านะครับหรือเพนเตอร์นะครับในวันจันทร์นี้นะครับแล้วก็ดีก็ไปซื้อของเข้าห้องอะฮะเออมันก็ซื้อของจำเป็นนะครับจนได้ของจำเป็นมากๆชิ้นหนึ่งนะครับที่จะเอาไปใช้ที่ห้องใหม่มานะครับนั่นก็คือนี่ครับ แหมค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวผมสับกล้องดีกว่านะครับจิ้งไอ้เหี้ย ได้ keyboard ใหม่มาครับทำให้ความเห่อหมอยในตัวผมเนี่ยพลุ้งพล่านอย่างรุนแรงนะครับตัวนี้เป็น keyboard Logitech นะครับถ้าล่าสุดนี้ผม เปิดเว็บ Logitech ดูจะเห็นว่า มีโลมี Logitech ที่เป็น Mechanic Keyboard ออกมาตัวหนึ่งนี่คือตัวนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะฮะว่าจะเป็นสวิตช์ red switch black switch หาเหวอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับคือเห็นว่ามันเท่ดีนะครับแล้วบวกกับหูฟังกันใหม่ที่ราคามัน สองพันเจ็ดร้อย มามันก็ดูเท่ดีนะฮะแต่วันนี้สอย keyboard มาก่อนเพราะว่า Steel Series Chip ของผมที่นอนตายอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะพังแล้วครับมันจะสองเกือบสองปีแล้วนะครับ ก็ใช้อย่างคงทนตัวนี้อยู่ที่ราคาอ่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แกะเลยดีกว่าครับตากล้องถือให้หน่อยดิ
เป็นคนแก่
เออโอเคครับแกะแล้วครับเรามาเปิดดูดีกว่านะฮะกล่องมันใหญ่นะเท่มากอ่ะคือกล่องมันเป็นสีดำนะครับ เลยดูเท่เป็นพิเศษนะฮะ อ่า ผมก็ไม่มีความรู้เรื่อง keyboard นะครับคือเป็นคนโง่ๆที่ใช้ไปวันๆนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อ keyboard อะไรดูดีมากนะฮะเป็น keyboard บ้านๆนะครับ เนี่ยแกะเลยชิ ปึ๊บ <laughs> ช่วยหน่อยเดมีมือเดียวเอานะฮะนี่โอ้โหนี่ครับภาษาไทยนะครับ คือ keyboard ตัวนี้มันไม่มีภาษาไทยนะฮะเขาเลยให้สติ๊กเกอร์มานะครับตัวนี้เนี่ยรู้สึกจะประกันสามปีนะครับกับทางด้านของชินอินเตอร์นะครับเราไปดูที่ตัว keyboard เลยดีกว่าถือให้หน่อย เออเชียบ นี่ครับตัว keyboard นะฮะสายเป็นสายธรรมดานะไม่ใช่สายธงสายถักแบบที่เขาฮิตๆกันนะครับเป็นสายแล้วตรงนี้มีคำว่า Logitech นะฮะ Logitech เห็นไหมสีส้มๆก็จะมีสองสาย ยู เอส บี ครับอันนี้เป็นสาย keyboard ส่วนอันนี้เป็นสายอ่า external ก็คือ external ครับให้ต่อ ต่อเพิ่มนั่นเองอ่ะ เอาละแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า มีแท่ง อะไรก็ไม่รู้นะสีส้มอยู่นะครับ สีอาจจะไม่ชัดนะครับพอดีอยู่บ้านตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวแกะออกมาเลยดีกว่านะครับ ก็แกะ หมั่นไส้ จะห่อเยอะไปไหนเนี่ย แกะเลยดีกว่านะฮะ keyboard รุ่นนี้ชื่อ จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนแรกผมจะไปเอา จี ห้า อะไรสักอย่าง S มา ห้าสองศูนย์ S มั้ง แต่มันไม่ใช่ mechanic นะครับ ผมเข้าใจผิดนะครับ ดูจากตัว keyboard แล้วผมชอบมากเลยนะ คือเน้นสีดำสลับส้มครับ แต่คำว่า Logitech ตรงนี้เป็นสีเงินเงาๆนะฮะ เป็นเงาด้านๆนะครับ เงินด้านๆครับ ส่วนเสียงนะฮะ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากถึงพวก keyboard mechanic รุ่นดังๆต่างๆนะฮะ แต่ก็ สัมผัสมันก็ยังได้อยู่นะครับ ออกจะนิ่มๆไปด้วยซ้ำ ไม่ไม่ได้ดีดกลับขนาดที่ สัมผัสได้อะไรขนาดนั้นนะฮะ ยังเป็น mechanic ที่ ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับ แต่ผมคงจะไม่ไปเสียบ test ให้ดูนะ มันดูยุ่งยากเกินไปสำหรับผมนะตอนนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็น Logitech จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ บวกนะฮะ โอเค ก็ไม่รู้ครับ เทคนิคศัพท์เทคนิคภายในอะไรผมก็ไม่รู้หรอกครับ คือโง่ฮะ อ่ะ นี่นะฮะ ก็เป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ยาวไปนะฮะ ไม่อ่านนะครับ ส่วนนี้ก็ important information นะฮะ ข้อมูลสำคัญนะฮะ ก็ยังดูยาวไปอยู่ดีนะฮะ ไม่อ่านนะครับ อ่า อันนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ สำหรับติดต่อ Logitech นะฮะ หมายเลขมันต้องสิบตัวนะฮะ ไม่อ่านนะฮะ ทำนิสัยเด็กไทยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีนี่มาให้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผมมากนะ คือใครหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะชอบแนวนี้ไง เออ ชอบแนวนี้แล้วก็แบบ เออ อยู่แค่เนี้ย คือวาง วางแขนอย่างเงี้ย ใช่ปะ แต่ว่าผมชอบที่จะวางแขนไว้บน อ่า ตัวพักแขนมากกว่านะฮะ ชึบ ชิง นี่ครับ เรียบร้อย นะ ใส่เข้าไป ก็มันก็เหมือนกับชิปนะ จริงๆ keyboard แทบทุกรุ่นก็เป็นอย่างนี้นะครับ เสียบไปตรงนี้ ป๊อก ดังป๊อกครับ หักไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ เออ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ ไม่ได้ปรับอะไรได้มากมายนะครับ ชึ้ง แต่ตัวนี้เนี่ยผมจะ hurt อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันต่อหูฟังตรงนี้ไม่ได้นะครับ นี่คืออย่างหนึ่งที่ผมกำลังจะ hurt กับมันนะฮะ ว่าถ้ามันต่อหูฟังผมยังไม่เห็นช่องต่อหูฟังเลยนะ ถ้ามันต่อหูฟังไม่ได้เนี่ยมันจะแพ้ไอความสามารถของ SteelSeries Shift อย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่า SteelSeries Shift เนี่ยผมจะต่อหูฟังของผมเอาไว้ ติดกับ keyboard นะครับ แล้วว่าเวลาผมจะใช้ลำโพงผมก็ไปดึงอันนั้นออก อันนี้ผมต้องมานั่งเปลี่ยนลำโพงกับหูฟังเอง ก็อาจจะเป็นอะไรที่อาจจะ hurt hurt นิดนึงนะครับ แต่เขาก็ยังมีตัวปรับเสียงอะไรให้อยู่ตรงนี้นะฮะ ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะ ใช้งานยังไงนะครับ ก็จะมี macro key จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า จี หก นะฮะ สัมผัสมันก็โอเคนะ ไม่แย่เลยนะ เสียงจะไปดังตรงเออตรงแถวๆนี้แต่ตรงปุ่มพวกนี้มันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะ แต่ปุ่มก็สูงนะ ตามมาตรฐานของ mechanic อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี macro หนึ่ง สอง สาม เอ็ม อาร์ โหมด gaming ซึ่งเป็นโหมดที่ Logitech เขาดันมาตั้งแต่สมัยพวก จี ยี่สิบ อะไรพวกนี้แล้วนะครับ กด Gaming Mode กดนู่นนี่นั่นก็โอเคครับ ก็เป็น keyboard อันนึงนะฮะ ผมชอบสีมันอะมันเป็นการตัดส้มเทาดำได้อย่างสวยงามนะฮะ ก็ต้องดูต่อไปครับ รุ่นนี้รู้สึกจะไม่มีไฟนะ ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถึงจะมีไฟก็คงจะมีแค่เป็นสีขาวๆนะครับ อืม ก็นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรครับ มาอวดนะฮะ keyboard ใหม่ครับกำลังเห่อหมอยก็เลยมาอวดแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็คงจะอยู่กับ keyboard อันนี้ไปอย่างต่ำสามปีนะครับ เพราะว่าเขาประกันสามปีนะฮะ ถ้าเกิดซื้อใหม่ก่อนหน้านั้นแสดงว่ามั่งคั่งอยู่นะครับ <laughs> ก็ก็ถ้ามีตังค์ก็จะซื้อใหม่ก่อนหน้านะฮะ แต่ช่วงนี้บ้านจนนะครับ ต้องต้องใช้ของ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยก็อวดกันพอแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากลองรุ่นนี้นะครับ ผมจะไม่ได้บอกให้เพื่อนๆไปซื้อนะ คือ
แปดนาทีแล้ว
อยากจะบอกแค่ว่า ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันดียังไงเนี่ย <laughs> ซื้อมา โอเคไปดีกว่าแปดนาทีแล้ว ยาวไปนะครับ เดี๋ยวจะไม่ดูกันนะครับ บ๊ายบาย